สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ หมายด้านหลังเฮาก็สิเป็นหมายที่พาพี่น้องมาเบิ่งเขาเจ้าสักซุ่มหว่านแหลงแขกหาปลากันไปแล้วเนาะ <laughs> มื้อนี้สิมาใส่เบ็ดครับพี่น้อง นี่ครับผม ไส้เดือน เอาไส้เดือนมาใส่เบ็ด นี่ครับผม ผมสิมาล่าเอาปลาดุกโดยเฉพาะเลยครับมื้อนี้ กะว่าน้ำขุ่นๆ แล้ว น้ำเขาเจ้ากวนแล้ว เบ็ดปอมเบ็ดโฟมเฮาใส่ถิ่มไปเลยครับพี่น้อง นำป่าผือ นำหนอง นำหิมไปจั่งซั้นเลย ไปใส่ไปลุยนำกันครับผม ไปครับ ถึงเวลาเฮาหาพี่น้อง <laughs> เขาเจ้าหาไปแล้ว มาลุย ปลาอยู่นำป่าเนี่ย ผมว่าบ่ไปใส่ดอกพี่น้อง ไปเลย เดี๋ยวผมสิขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง ใส่ไปเรื่อยๆ นำหมู่นี่แหละ นำป่าผือ นำหญ้า นำของเขาเจ้ายำแตกแน่บ่แตกแน่นี่ครับ เฮาสิใส่ไป ก็เดี๋ยวจั่งถามมาลุ้นผลงานกันนะครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับผม ด้วยบรรยากาศหนองนี่ครับผม ไปครับพี่น้อง สวัสดีตอนค่ำ เลาะเบิ่งเบ็ดกัน โอ้ ถืกเด้อครับพี่น้อง ถืกเด้อ ปลาหยังนะ ปลาเข็ง เป็นปลาเข็งครับพี่น้องนี่ ตัวแรกเขาเป็นปลาเข็งนะครับ โอ้ย มีดึงๆ พี่น้อง โอ้โห ปลาเข็ง เป็นปลาเข็งนะพี่น้อง โอ้ เข็งตัวใหญ่แท้วะ นี่ครับ เข็งแม่ใหญ่เลย หลังนี้มีติงเด้ครับพี่น้อง มีติง ดอกแดกดอกแดก นั่นนั่นนั่น มาติงค่อยแท้ มันปลาเข็งอีกบ่ โอ้ ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห หมานปลาเข็ง <laughs> ตัวนี้น้อยอยู่ ประมาณนี้ ตรงหั้นใหญ่อยู่พี่น้อง เก็บก่อนครับผม มันดึงเข้ากอผือ ปลาหมดแล้ว โอ้ ปลายังบ่พี่น้อง โอ้ นะครับผม ไล่ๆ นะ ไล่ๆ ไล่ๆ ตัวน้อยเด้อล่ะ ครับผม อยู่ในผือ ตัวน้อย ตัวน้อยโพด โอ้ย นี่ครับผม ปลาโตประมาณนี้ สงสัยค่ำคืนนี้เฮาสิบ่ได้ปลาดุกพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย นั่งนี่ นี่พี่น้องมึง โอ้โห ปลาเข็ง ปลาเข็งตัวใหญ่อยู่เด้ ปลาเข็งตัวใหญ่อยู่ พู้นน่ะ ปลามันสวบอยู่ สวบอยู่ไสวะ กินเลิกครับพี่น้อง แต่ว่าตัวงามอยู่ปลาเข็ง โอ้นะครับ ปลาเข็งตัวใหญ่อยู่ แม่งามๆ มันดิ้นอยู่นี่พี่น้อง ลุกลุกมันดิ้นบัวอยู่นะ โอ้ย พี่น้อง มาแล้วครับผม จังๆ เลยครับผม มาแล้วครับ ปลาดุกตัวงามเลยพี่น้อง นี่ สวยครับผม โอ้ ปลาดุกตัวนี้ไหม เหลืองอร่ามเป็นยองใหญ่ครับพี่น้อง งามแฮงตัวนี้ หลังนี้ก็เงียบครับ โอ้ แมงไม้หลาย แมงไม้หลายพี่น้อง ตอม หลังตัวหน้านี่ก็เงียบครับ ผม ขออนุญาตบ่เทเด้อครับพี่น้องก็ได้หลายตัวอยู่ หลายตัวอยู่รอบค่ำเหยื่อเฮาบ่มี ครับผมขึ้นทั้งป้อมเลยส่วนใหญ่มันกินเลิก เป็นเช้ายังมาลุ้นกันครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม ส่งติงติงวะ ส่งติงติง นี่ปลาบ่ โอ้โห ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง ผมว่าปลาดุกนะวะ นี่ครับผมปลาดุกใต้ใบบัว โอ้ กินเลิกบ่ล่ะ ใส่ถุงไป ปลาดุกครับแต้มแรก หลังนี่ติงนะครับพี่น้อง เบิ่งครับผม หลังนี่ติงติงหนามหัวยาง ติงยังวะนั่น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  ติงปลาอยู่ครับ ติงปลาอยู่เด้อพี่น้อง โอ้โห ปลาดุกปลาดุกปลาดุกพี่น้อง โอ้ปลาดุกอีกแล้ว ใส่ถุงเลย เฮ้อ ไปนาน โอ้ย รอบเช้านี่ ปลาดุกตัวนี้ ดุบดับดุบดับอยู่บ่ เอาหลังนี้ก็ดึบดับดึบดับพี่น้องดึบดับ นั่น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  นั่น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  เออส่งแบบนี้ อยู่บ่ล่ะพี่น้องโอ้คือมันหลุดแล้วไปแล้ว โอ้บ่หลุดบ่หลุด ของนะ ของอิหยังวะ เอาปลาดุกอีกแล้ว โอ้ ปลาดุกอีกแล้วนี่ครับผม ตัวบ่ใหญ่ปานใด ลงไป พอได้เพิ่มวะ ดุบดับดุบดับโบ ไปทางเงียบ ทางเงียบ ทางเงียบ เอ้า มีปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง เด้อ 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 นั่น ปลาดุกได้นี่ ปลาดุกมันกินรอบเช้าตัวนี่ รอบดึก ผมว่านะ นี่ ครับผม มาแล้ว ปลาดุกตัวที่สี่ครับ ปลาดุกตัวที่สี่ลงไป ตะเว็นขึ้นแล้วพี่น้อง ตะเว็นขึ้น เบิ่งครับ นั่น บ่มีอีหลี นี่ครับผม ผลงานรอบเช้าเนาะ ปลาดุกสี่ตัว เมื่อคืนนี่ปลาดุกสองตัว แต่ว่าตัวหนึ่งเมื่อคืนนี่ใหญ่อยู่พี่น้อง อันนี้ก็รุ่นแบบ รุ่นกำลังดีเลย อ๋อ ถือว่าได้การอยู่ครับพี่น้อง สองรอบ รอบเมื่อคืนปลาเข็งกันตัวงามหลายตัวอยู่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ตอนเช้านี่ถืกแต่ปลาดุกเด้ กลางคืนสิเป็นพวกปลาเข็งปลาค่อกิน นี่ครับผม ผลงานรอบเช้า ปลาดุกสี่ตัวนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าได้การอยู่ครับพี่น้อง ก็สิมีปลาเข็งแหน่ ปลาค่อแหน่มากินนำเนาะ ก็หลากหลายปลานะครับผม พาพี่น้องมาจัดเบ็ดหลังจากเขาเจ้าหากินไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาลองใหม่ ครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ นี่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ